การไปให้ถึงเป้าหมาย Net Zero ภายในปี สองพันห้าสิบ เนี่ยนะครับ ถือเป็นหนึ่งในภารกิจที่ยิ่งใหญ่และท้าทายที่สุดที่มนุษยชาติเคยเจอเลยก็ว่าได้ครับ มันคือการเปลี่ยนโฉมโครงสร้างพลังงานของโลกทั้งใบ ภายในเวลาไม่ถึง สามสิบ ปี คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเราจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไงกันล่ะครับ อะไรคือหนทางที่จะนำเราไปสู่เป้าหมายที่ดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ คำตอบเนี่ยบางทีอาจจะซ่อนอยู่ในเอกสารฉบับนี้ครับ มันคือแผนที่นำทางสู่ Net Zero ที่จัดทำโดยทบวงการพลังงานระหว่างประเทศหรือ ไอ อี เอ ซึ่งวันนี้เราจะมาถอดรหัสแผนที่ฉบับนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะออกเดินทางไปตามแผนที่นี้เนี่ย เรามาทำความเข้าใจจุดหมายปลายทางกันให้ชัดๆ ก่อนดีกว่า ว่าไอ้คำว่า Net Zero ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ ถ้าว่ากันตามนิยามเลยนะครับ Net Zero Emissions ก็คือสภาวะที่มันสมดุลกันพอดี พูดง่ายๆก็คือปริมาณก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดที่เราปล่อยออกไปเนี่ย มันต้องเท่ากับปริมาณที่เราสามารถดูดกลับเข้ามา หรือกำจัดออกจากชั้นบรรยากาศได้พอดีเป๊ะ เมื่อถึงจุดนั้นได้เราก็จะสามารถหยุดยั้งการสะสมของก๊าซเรือนกระจก ที่ทำให้โลกร้อนขึ้นอย่างถาวรนั่นเองครับ ตรงนี้หลายคนอาจจะยังสับสนอยู่นะครับ ระหว่างคำว่า Net Zero กับ Carbon Neutrality ความแตกต่างที่สำคัญเลยก็คือ Carbon Neutrality เนี่ยเขาจะโฟกัสแค่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตัวเดียว แต่ Net Zero นี่คือเหมาหมดครับก๊าซเรือนกระจกทุกชนิดเลย แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ Net Zero ไม่ใช่แค่การหาทางชดเชยนะครับ แต่หัวใจของมันคือการลดการปล่อยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อน แล้วค่อยกำจัดส่วนที่เหลือจริง ๆ พอเราเข้าใจจุดหมายกันแล้วทีนี้เรามาดูแผนที่จาก ไอ อี เอ กันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเผยให้เห็นเลยครับว่าความท้าทายที่เรากำลังจะเจอเนี่ยมันใหญ่หลวงขนาดไหน เป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์เลยครับ ในรายงานของ ไอ อี เอ เขาก็ย้ำชัดๆเลยนะครับว่าเป้าหมายนี้จะสำเร็จได้เนี่ยมันต้องอาศัยการก้าวกระโดดครั้งใหญ่เลยนะ ทางด้านนวัตกรรมพลังงานสะอาด คือไม่ใช่แค่การปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆแล้วนะครับ แต่มันคือการปฏิวัติเทคโนโลยีกันเลยทีเดียว แล้วนี่คือตัวเลขที่ โอ้โห เห็นแล้วจะเข้าใจเลยว่ามันท้าทายขนาดไหน เราจำเป็นต้องมีการลงทุนด้านพลังงานทั่วโลกสูงถึง ห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ย้ำนะครับว่าต่อปีภายในปี สองพันสามสิบ เป็นตัวเลขที่มันมหาศาลมากๆเลยครับ แก่นแท้ของแผนที่ฉบับนี้เลยนะครับ ก็คือการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์พลังงานของเรา นั่นก็คือการก้าวออกจากยุคของเชื้อเพลิงฟอสซิล ไม่ว่าจะเป็นถ่านหิน น้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติ ที่เป็นเหมือนกับเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจโลก เรามาเป็นร้อยปีเลยครับ โอเค การเดินทางไกลเนี่ยมันก็ต้องเริ่มจากก้าวแรกใช่ไหมครับ แล้วสำหรับภารกิจนี้เนี่ยก้าวแรกในช่วง สิบ ปีนี้สำคัญที่สุดเลยครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าหมุดหมายสำคัญสำคัญที่ต้องทำให้ได้ก่อนปี สองพันสามสิบ เนี่ยมันมีอะไรบ้าง แผนที่นี้เขาระบุหมุดหมายไว้ชัดเจนแล้วก็เร่งด่วนมากๆครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะ คือต้องไม่มีการอนุมัติโครงการน้ำมันและก๊าซใหม่ๆ อีกแล้ว จากนั้นภายในปี สองพันสามสิบ รถยนต์ไฟฟ้าต้องครองสัดส่วนการขายเกินครึ่งหนึ่งของรถใหม่ทั้งหมด แล้วโรงไฟฟ้าถ่านหินเก่าๆที่ไม่มีประสิทธิภาพก็ต้องปิดตัวลง ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับเงื่อนไขสำคัญเลยครับที่ทำให้เป้าหมายปี สองพันห้าสิบ มันยังเป็นไปได้อยู่ และถ้ามองภาพยาวๆไปถึงปี สองพันห้าสิบ นะครับ ความต้องการใช้ถ่านหินนี่จะลดลงถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์คือแทบจะหายไปจากระบบเลยครับ ส่วนน้ำมันกับก๊าซธรรมชาติก็จะลดลงแบบฮวบฮาบเลย นี่แหละครับคือภาพของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพลังงานแบบพลิกฝ่ามือเลย แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่นโยบายรัฐบาลหรือบริษัทใหญ่ๆอย่างเดียวนะครับ จริงๆ แล้วพลังที่สำคัญที่สุดอาจจะมาจากพวกเราทุกคนนี่แหละครับ ในฐานะผู้บริโภค มีข้อมูลที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะครับ จากรายงานของ ไอ อี เอ เขาบอกว่ากว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือเกินครึ่งหนึ่งของการลดการปล่อยก๊าซทั้งหมดเนี่ยมันเชื่อมโยงโดยตรงกับการตัดสินใจของผู้บริโภคเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกซื้อของ เลือกใช้บริการต่างๆ คือมันมีพลังมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยจริงๆครับ และการตัดสินใจที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็มีตั้งแต่เรื่องใหญ่อย่างการเปลี่ยนไปใช้รถยนต์ไฟฟ้า การปรับปรุงบ้านให้ประหยัดพลังงานมากขึ้น ไปจนถึงเรื่องเล็กๆ น้อยๆใกล้ตัวที่เราทำได้ทุกวันเลยครับ อย่างเช่น เลือกเดินทางด้วยรถสาธารณะ ลดการเดินทางทางอากาศที่ไม่จำเป็น หรือแม้แต่การรีไซเคิลพลาสติก ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยล้วนมีความหมายทั้งนั้น ทีนี้ลองคิดภาพตามนะครับ ถ้าเราทำสำเร็จล่ะ ถ้าเราสามารถเดินทางตามแผนที่นี้ไปจนถึงจุดหมายในปี สองพันห้าสิบ ได้ โลกของเราในวันนั้นจะมีหน้าตาเป็นยังไง หนึ่งในผลลัพธ์ที่จับต้องได้ง่ายที่สุด แล้วก็ใกล้ตัวเราที่สุดเลยนะครับ ก็คือเรื่องสุขภาพที่ดีขึ้น การเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาดเนี่ยจะช่วยลดมลพิษทางอากาศได้แบบมหาศาลเลย ซึ่งเขาคาดกันว่าจะช่วยชีวิตผู้คนจากการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้ถึงปีละ สอง ล้านคนเลยนะครับ นี่คือประโยชน์ที่ส่งผลต่อชีวิตของเราและคนที่เรารักโดยตรงเลย นอกเหนือจากเรื่องสุขภาพแล้ว การเปลี่ยนแปลงนี้ยังนำมาซึ่งโอกาสทางเศรษฐกิจที่ใหญ่มากๆด้วยครับ มันจะเกิดอุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับพลังงานสะอาด เกิดเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วก็สร้างงานอีกเพียบเลย ในขณะเดียวกันก็ช่วยให้แต่ละประเทศเนี่ยมีความมั่นคงทางพลังงานมากขึ้นด้วย เพราะว่าต้องไม่ต้องไปพึ่งพาเชื้อเพลิงจากที่ไหนที่หนึ่งอีกต่อไป และนี่แหละครับคือภาพของจุดหมายปลายทางของเรา โลกที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาด มีเศรษฐกิจที่ยั่งยืน แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับพวกเราทุกคน แผนที่ถูกกางออกมาแล้วนะครับ เส้นทางก็ดูชัดเจน แต่การเดินทางครั้งประวัติศาสตร์นี้เนี่ย มันจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อทุกภาคส่วนทั่วโลก ร่วมมือกันอย่างจริงจังคำถามสุดท้ายมันเลยไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะไปทางไหนแล้วล่ะครับ แต่อยู่ที่ว่าเราจะยอมเดินทางนี้ไปด้วยกันหรือไม่